ประธานผ้าป่าแต่ละสายนะครับ ครับผม ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ คือโฉมหน้านะครับหนึ่งใน ผู้สร้างนะครับผู้สร้างสรรค์ตลอดจนนะครับ ผู้ที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้เกิดงานนี้นะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับท่านกำนันมาแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคครับขออนุญาตนะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ประชาสัมพันธ์บน หอกระจายข่าวนะครับเวทีกลางมาแล้ว ตอนนี้นะครับ ผมจะได้ให้ทุกท่านได้เห็นตัวจริงเสียงจริงของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางคณะกรรมการจัดงานหอมแดงนะครับ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกรักชาติฤทธิเดชนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลบุสูงเนี่ยท่านให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ และที่สำคัญนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะได้ขออนุญาตนะครับ แนะนำอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับ ที่เป็นผู้ริเริ่มนะครับ เทศกาลงานหอมแดงร่วมกับคณะกรรมการที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้ หลายท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือท่านสุพลดวนสูงครับอยู่ทางขวามือผมนะครับผมหรืออดีตสจอำเภอวังหินนะครับ นั่นก็คือคุณพ่อผมเองนะครับผมขอบคุณครับ และต่อมานะครับ วันนี้นะครับจะได้ขออนุญาตนะครับให้ท่านผู้ใหญ่วีรศักดิ์จันทร์ธรรมนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้นำหมู่บ้านขุมคำนะครับ เป็นผู้แทนนะครับของบ้านขุมคำในการกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหินและกล่าวต้อนรับนะครับ พี่น้องอำเภอวังหิน จากนั้นนะครับ ท่านนายกรักชาติจะเป็นผู้ที่กล่าวเปิดงานในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่วีรศักดิ์ครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน อดีตสจสุพลดลสูง ท่านนายกรักชาติฤทธิเดชนะครับ ท่าน กำนัน ท่านคณะกรรมการผ้าป่าตัวแทนคณะผ้าป่าทุกสายนะครับ แล้วก็พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมผู้ใหญ่วิรศักดิ์จันทธรรม เจ้าของพื้นที่นะครับในการจัดงานหอมแดง ประจำปี2567นะครับซึ่งเป็นครั้งที่37ในการจัดงาน งานของเรายืนหยัดอยู่ได้นะครับก็เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุน ให้การ มาซอยเหลือซื้อบัตร คนละ120 บาทนะครับเพื่อเข้าชมงานเป็นการสนับสนุนวัดบ้านขุมคำนะครับสร้าง จากสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิตอนนี้อยู่นะครับต้องขอบคุณอย่างสูงในมื้อนี้นะครับซึ่ง ขอบคุณคณะผ้าป่าทุกสาย นะครับหลายๆท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติ ในการพบปะกับพี่น้องนะครับหน้าเวทีในมื้อนี้ นะครับซึ่ง แต่แทนอย่างน้องสุกิจนะครับเป็นผู้กล่าวรายชื่อ แต่ละท่านนะครับว่าผู้ใดมาร่วมพบปะกับพี่กับน้องแน่นะครับดังนั้น เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็เสียน้องสมจิตนะครับ พบปะกับพี่น้องที่เรื่องของรายชื่อคณะกรรมการแต่ละสายขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับ ผมขออนุญาตนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเปิดนะครับจะแนะนำนะครับผู้ที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะนำคณะผ้าป่านะครับมาจากหลากหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับวันนี้มาจากหลากหลายที่เลยนะครับท่านแรกนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำ ท่านธนกรใหญ่ดวงนะครับจากบริษัทนะครับเจิมเจริญทรัพย์รีไซเคิลจากคลองแปดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ท่านผู้จัดการท่านมาเองเลยนะครับครับท่านต่อมาครับ ท่านทรงพลบุญเลิศครับ นี่ครับ ท่านต่อมาครับคุณกนกวรรณพรหมศรีครับ ครับผม ท่านต่อมาครับคุณทัชกรแจ้งสว่างครับ ท่านต่อมาครับคุณสวัสดิ์โสดาธาตุ ครับผม ท่านต่อมาครับทนายธนเทพสมุทรครับ ทนายหนุ่มหล่อนะครับท่านที่7ครับท่านทองพรลาวัลย์ครับคุณทองพรลาวัลย์ ครับผม แล้วก็ ท่านคณะกรรมการพระป่า ที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า รายชื่อสมุดผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านสุพลได้แนะนำเพิ่มเติมนะครับหลังจากนี้นะครับ ครับผมทีนี้ขออนุญาตนะครับแนะนำในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับและคณะกรรมการจัดงานนะครับของจังหวัดศรีสะเกษและอำเภอวังหินเรานะครับ ท่านแรกนั่นก็คือประธานที่มาเปิดงานในวันนี้นะครับท่านนายกรักชาติวิเดชครับ ครับผมท่านต่อมาครับท่านบุญเพ็งดวนใหญ่ครับท่านกำนันตำบล บุสูงครับท่านที่3ครับท่านอภินันท์แก้วใสครับ ครับ ท่านที่4ครับท่านกฤตโชคพลศักดิ์ครับท่านเป็นผู้แทนท่านสสเขต5นะครับผม ครับผมท่านที่5ครับท่านเป็นผู้บริหารสถานศึกษาครับท่านผอ.ภัทรกิจแก้วอุบลครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญนะครับที่ดูแลลูกหลานนะครับบ้านขุมคำของเรานะครับท่านต่อมาครับท่านรอง ครับขออภัยครับท่านรองสมเด็จโสดาราชครับผม ครับท่านต่อมาครับ คุณ อุดรแก้วประสานครับ ขออภัยครับ ถ้าอ่านนามสกุลท่านผิดนะครับคุณอุดรแก้วประสานครับขออภัยนะครับท่านที่8ครับรองประธานบุญศรี ปูตะเรศครับ ท่านที่9ครับท่านผู้ใหญ่ชัยวัฒน์ขุมคำครับ ครับหนึ่งในคณะกรรมการจัดงานครับท่านผู้ใหญ่วิรศักดิ์ท่านธรรมอยู่ซ้ายมือผมครับ แล้วก็ท่านศิริพงษ์บัญญัติครับ ท่านศิริพงษ์บัญญัตินะครับครับผม ท่านละวีชัยวิถีครับอีกหนึ่งท่านครับ ท่านฤทธิพลมโนรัตน์ครับอยู่ไหมฮะ ครับผม โอเคนะครับ และท่านอีกหนึ่งท่านครับท่านจักริดถาวรครับท่านประธานสภาเทศบาลตำบลบุสูงครับ ท่านสมใจมโนธรรมครับ ครับผม ท่านอุทัยวันศุกร์นะครับวันศุกร์ครับ โอเคครับ ที่เราต้องให้ระยะเวลาตรงนี้เนื่องจากว่างานหอมแดงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าขาดผู้นำที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จของงานนี้นอกจากพวกท่านที่อยู่หน้าเวทียังมีบุคคลที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับคือหนึ่งในผู้ที่จะทำให้เกิดงานนี้นะครับตลอดทุกๆปีและตลอดไปนะครับแล้วก็อีก3ท่าน โอเคนะครับครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมจะได้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับเปิดงานในวันนี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบุสูงครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับนายกรักชาติฤทธิ์เดชได้กล่าวเปิดงานและพบปะพี่น้องในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตเรียนท่านสุพจน์ดอนสูง อดีตรองประธานสภาองค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษ ท่านกำนันบุญเพ็งโดนใหญ่กำนันตำบลบุสูงท่าน ประธาน คณะกรรมการผ้าป่า ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดทุกสาย พี่น้องคณะกรรมการจัดงานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหิน ชาวบ้านขุมคำ พี่น้องที่มาพักผ่อน ในวันนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นงานวันที่2นะครับก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลงานหอมแดงอำเภอวังหิน ครั้งที่ 37 ประจำปี 2567 นะครับผม ในฐานะที่เป็น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับก็ขอต้อนรับพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายๆที่หลายๆอำเภอนะครับที่ได้มาร่วมชมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบ้านขุมคำนะครับที่ได้จัดมหรสพให้พี่น้องเราได้สนุกสนานได้พักผ่อนนะครับก่อนอื่นขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า งานนี้นะครับเป็นงานที่พวกเราได้กำหนดไว้เป็นล่วงหน้าเป็นปีนะครับก็ถือว่าเป็นงานประจำปีของพี่น้องชาวอำเภอวังหินของพวกเรานะครับวันนี้ก็เป็นวาระที่เวียนมาครบในวันนี้นะครับวันนี้พี่น้องของเราก็มา เป็นจำนวนมากนะครับถือว่าเยอะกว่าเมื่อคืนนะครับก็ขอขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะครับงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าขาดท่านคนเหล่านี้นะครับก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญนะครับวันนี้ก็เลยอยากขอเรียนพี่น้องว่า ทุกท่านมาวันนี้นะครับถือว่ามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับในการต้อนรับคณะผ้าป่านะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็อีกหลายๆสถานที่นะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับก็ขอให้พวกทุกท่านนะครับได้มีความสุขกับการชมมหรสพในคืนนี้นะครับที่สำคัญนะครับท่านผู้ใหญ่วิรศักดิ์จันทรรมนะครับผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่22นะครับท่านผู้ใหญ่ชัยวัฒน์ขุมคำ ผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่6นะครับท่านได้ วางแผนแล้วก็เตรียมการเตรียมงานเตรียมสถานที่ไว้รองรับทุกท่านเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าโอกาสต่อๆไปก็คงจะได้รับความเมตตานะครับความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการ จัดงานนะครับที่ได้จัดงานครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่37นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่มียาวนานมาต่อเนื่องนะครับก็ขอขอบคุณทางประธานคณะกรรมการผ้าป่าทุกสายนะครับที่ท่านได้มีความมุ่งหวังมุ่งมั่นนะครับตั้งใจที่จะมาร่วมสร้างสรรค์บ้านของพวกเรานะครับหลายท่านก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เทศกาลงานหอมแดงประจำปี 2517 นะครับและขอเปิดงาน เทศกาลงานหอมแดงอำเภอวังหินครั้งที่ 37 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านนายกรักชาติที่เก่งของเราด้วยครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานกล่าวเปิดนะครับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่การแสดงแสงสีเสียงของคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมมีอีกสักเล็กน้อยครับเพื่อที่จะสร้างความอุ่นใจให้กับทุกๆท่านนะครับอยากให้ท่านผู้นี้ได้มาพูดด้วยตัวเองนะครับนั่นก็คือท่านกำนันบุญเพ็งดวนใหญ่นะครับให้ได้พูดถึงมาตรการในค่ำคืนนี้ที่ได้ร่วมกันกับทางสภ.อำเภอวังหินนั่นก็คือท่านผู้กำกับสภ.วังหินนะครับว่าวันนี้มีมาตรการอะไรที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวอำเภอวังหินและจากต่างที่นะครับที่เดินทางมาในวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันครับ
ครับเรียนท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนสูงนะครับท่านอดีตสจสุพจน์โนนสูงท่านสุกิจโนนสูงนะครับท่านคณะประภาท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่านครับและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับที่มาร่วมในงานมื้อนี้นะครับ ที่นี่นะครับเสียงแหบเลยนะพี่น้องเมื่อคืนจนจอดแจ้งนะครับ ถือว่าพี่น้องมื้อนี้มาร่วมในงานหลายนะครับ ก็ถือว่างานเป็นงานที่พี่น้องไว้วางใจครับพี่น้อง ชาวตำบลโนนสูงอำเภอวังหินนะครับตอนนี้ก็ขอร้องให้ครับพี่น้องนะครับมาประสงค์ขอร้องหมอลำ นะครับหน้าเวทีนะครับบ่ให้มีมาเต้นนะครับเพราะว่าพี่น้องจ้างหมอร้องหมอลำมาเบิ่ง แต่ว่าท่านอยากสนุกสนานก็อยู่ด้านข้างด้านเวทีนะครับบ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสห นะครับหรือว่าวปรชลบนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับไปดูแลความปลอดภัยให้ท่านนะครับตอนนี้ติดกล้องไว้ ร้อยกว่าโตนะครับติดกล้องไว้100กว่าโตนะครับแต่ว่าให้พี่น้องในซอยรักษาความปลอดภัยนะครับเล่นกันเลยนะมันม่วนนะครับขอให้ทุกคนได้มีความสุขความเจริญหากว่าท่านไหนมาอยู่หน้าเวทีนะครับผมก็สิให้เจ้าหน้าที่มาเชิญท่านออกไปข้างนอกนะครับข้างนอกฉะนั้นผมก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้ทราบเพียงแค่นี้ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยให้กับงานนี้นะครับร่วมกับทางสภ.วังหินนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับที่อยากจะให้ได้มีโอกาสนะครับให้ทุกท่านได้ยินเสียงหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าหมู่เฮาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงทางผ้าป่าเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตหนึ่งท่านนะครับ เป็นตัวแทนคณะผ้าป่าที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นตัวแทนของคณะผ้าป่าในวันนี้หนึ่งท่านนะครับ เพื่อได้กล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยนะครับ กับพี่น้องชาวอำเภอวังหินและพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษที่เดินทางมาให้กำลังใจ และมาร่วมถือว่าเป็นร่วม